วันนี้เลิกงามยามดีวันขยันของเรา เราก็จะเอาบีโกเนียที่เราขยายไว้นะคะ จากที่ซื้อมาเพียงต้นเดียวกระถางเดียว นี่ค่ะ วิธีการขยายของเรานะคะ เพียงเด็ดใบปักค่ะ นี่ เราก็เด็ดใบนะคะ เอาไปปัก ตัดก้านออก แล้วก็ใช้ใบเนี่ยค่ะ ปักไปในขุยมะพร้าวหรือว่ามะพร้าวสับก็ได้นะคะ เอาไว้ในที่ร่มแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เขาก็จะเริ่มแตกรากออกมาค่ะ นี่เราก็ขยายไว้เป็นปีแล้วนะคะ นี่ ฟอร์มกอค่ะ เราก็จะเอาไปลงปลูกในดิน เขาชอบกาบมะพร้าวสับนะคะ ไม่ต้องใช้ดินนะ เราก็พูดผิดเนาะ ติดคำว่าดิน เราจะปลูกโดยวัสดุมะพร้าวสับล้วนค่ะ เขาเป็นรากอากาศ ดูแลง่าย ชอบแดดลำไรนะคะ แสงจัดมากก็ใบจะไหม้ค่ะ ของเราก็แสงตอนเช้าแค่ครึ่งวันลำไรนะคะ บ่ายก็จะเป็นใต้หลังคาแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นโรงรถบ้านเรา เขาก็ได้แสงอ่อนๆครึ่งวันเท่านั้น ถ้าแสงร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วงบ่ายใบไหม้แน่นอนค่ะ สวยนะคะ ใต้ใบเขาก็จะเป็นสีแดง นี่เห็นไหมคะ นี่ ชื่อว่า บีโกเนียช็อกโก ช็อกโกแลตนะคะ ดูสีใบใกล้ๆ ส่วนที่เป็นข้างบนนะคะ สีจะออกสีช็อกโกแลต แดงๆ ดำๆ ใต้ใบแดงแปรด ขยายพันธุ์ง่ายมากค่ะ เมื่อก่อนนี้แพงมากเลยนะ บีโกเนียเนี่ย เขามีหลายหลากสีสันหลายพันธุ์ แต่ว่าเราซื้ออันนี้มาเราเห็นสีเขาแดง นี่นะคะ แดงแปรดเลยเห็นไหม โดดเด่นใต้ใบ จะทำเป็นไม้แขวนก็ได้ ยิ่งอยู่สูงเราจะเห็นใต้ใบก็ชัดเจน นี่ นี่ค่ะ แดงสวยเลย นอกจากบอนสีที่เขาฮิตกันนะคะ ต้นนี้ก็น่าสนใจนะ นิยมใช้จัดสวนค่ะ เป็นพวกสวนในที่ร่มหรือว่าลำไร ตกแต่งน้ำพุก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ทยอยนำมา วางไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะปลูกตรงนี้ค่ะ นี่ เรามีมะพร้าวที่เราปอกเอาไว้เป็นเปลือกค่ะ จะวางรองพื้นนะคะ จะได้ช่วยประหยัดขุยมะพร้าวไปด้วยค่ะ รองพื้น เพราะว่าเขาอะเป็นรากอากาศ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันนะต้นเนี้ย เขาเป็นพืชอวบน้ำ เพียงแต่ว่าอยู่ในแสงลำไรเขาก็อยู่ได้แล้ว เนี่ยจัดสวนนะคะ ชอบอยู่ตามซุ้ม ตามสวนแบบนี้ค่ะ แทรกเข้าไปตาม รอยตรงไหนว่างๆนะคะ เอาไปจัดเอาไปวาง ตามซอก อ่ะเดี๋ยวเราจะวางให้ดูสักกระถางหนึ่งนะ กระถางไหนดี เอากระถางเล็กนี่ก็ได้ค่ะ นี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นพรมญี่ปุ่นค่ะ เขาก็ชอบอยู่ตามซอกตามซอย ที่ช่องว่างนะคะ เราก็สามารถเอาต้นนี้ไปเสียบ ให้ดูนะคะ อันนี้ในมุมกว้างนะ เอาไปวางก่อน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะถ่ายมุมไกลจะได้เห็นชัดๆ อันนี้ก็มีเดฟนะคะ ที่เราทำเอง นี่มุมนี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีเดฟแขวน เราก็จะแทรกด้วยพรมญี่ปุ่น มีบอนสีด้วยนะคะ นี่เตยด่าง แล้วก็มีบีโกเนีย ตอนแรกยังไม่มีนะคะ นี่พอแทรกเข้าไป เห็นไหมคะ มันก็มีชีวิตชีวาให้กับสวนของเรา เรียบร้อย บีโกเนียชุดแรกนะคะ ปลูกเสร็จแล้ว นี่ค่ะ เราก็เอามะพร้าวแห้ง มะพร้าวแก่ที่ปอกรองก้นนะคะ แบบนั้น แล้วก็โกเนียมาลง มะพร้าวสับแช่น้ำไว้หลายคืนค่ะ เอาแสนเทนิน แสน เอาสารเทนินออกเรียบร้อยนะคะ แรกๆ วันแรกที่ปลูกนะคะ มันก็ไม่ค่อยสวย เอ็นซ้ายเอ็นขวาก็ปล่อยเขาค่ะ เดี๋ยวเขาก็หันหาแดดเองโดยธรรมชาติ ต้นไม้นะคะ ก็จะเอ็นล้มเป็นของธรรมดาค่ะ เหมือนปลูกบอนสีแหละค่ะ พอเขาได้ที่สักพักหนึ่ง เขาก็จะตั้งตรงขึ้นมาเองค่ะ ทีนี้ว่าเราก็ เอ๊ะ จะปลูกอะไรต่อ มันจะมีแอ่งเหลือตรงกลางนะคะ ก็เลยเอากาบมะพร้าวมาไว้ตรงแอ่งตรงกลางนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ตรงนั้นมันเป็นที่หมักปุ๋ยเรานะคะ ไม่อยากถ่ายไปเลย มันจะดูรกๆ เราก็ค่อยๆทำแอ่งนี้ก่อน นี่นะคะ เป็นแอ่งเล็กๆหน่อยนึง นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อยู่บริเวณหน้าบ้าน แล้วเดี๋ยวตรงหลุมตรงนี้นะคะ ที่เราหมักต้นไม้ เดี๋ยวเราจะปูด้วยกาบมะพร้าว แล้วก็หาต้นไม้ไปปลูกค่ะ นั่งคิดนะคะ ลุกๆนั่งๆมองดูจะเอาต้นไหนดี แล้วก็คิดได้แล้วล่ะค่ะ ไปดึงต้นนี้มา นี่นะคะ เป็นพญานาค เศียรพญานาคหรือห่อเงินห่อทองค่ะ เราก็จะมาลงตรงกลางนี้โดยให้บีโกเนียเขาล้อมรอบนะคะ วัสดุที่ใช้ก็เป็นกาบมะพร้าวสับค่ะ ก็เอาประเภทเดียวกันนะคะ ที่ชอบวัสดุมะพร้าวสับเนี่ย มาปลูกรวมกันเลยค่ะ ง่ายในการดูแล เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ พักแป๊บหนึ่งแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ